ครับขณะนี้เวลา 6:43 น.ครับ หน้าหนาว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ห้วยตึงเฒ่าครับผม เปิดมาหลายวันแล้วแหละ ตอนใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่า ปลาไม่กินนะครับ มันปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ หลายปี แล้วเขาเปิดปุ๊บแล้วก็คนเยอะ ปลาไม่กิน มันอาจจะไม่รู้จักเหยื่อก็ได้นะครับ วันนี้ลอง เปิดปลามาประมาณสัก1 อาทิตย์แล้วมั้งวันนี้มากับลุงมนครับ ลุงผมเอง อ่ะ ดูซิว่ามันจะกินไหม จะเป็นยังไง ลุย นะครับผมตอนนี้มาถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าครับ ช่วงเช้าวันนี้แดดมาเลย นะครับลุงมนเขาก็อยู่ตรงนั้นละ ส่วนผมจะอยู่ตรงนี้พอดีมันมีไอ้ที่ตกปลาเก่าเก่าของเขาอยู่นะครับเนี่ย ผมก็เลยเนี่ยพอดีเลย โอ้มา5 คันครับผม มากอบเบ็ดกันดีกว่า ส่งแฮนกันครับลุย ครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูอีกที นะครับตอนนี้ผู้คนเขาก็เริ่มมา ตกกันแล้วครับ มาประกอบเบ็ดกัน เนี่ยรอบๆวันนี้ ช่วงเช้าแดดเปรี้ยงเลยครับนั่งตรงมุมเนี่ย แดดเข้าตาแสบตาเลยครับ นี่ผมเรียงเบ็ดไปได้ อันนี้ก็ผสมอาหารครับผม ก็อาหารทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ลองดูมันไม่รู้ว่าจะกินสูตรไหนผมเอามาเยอะมากนะครับเนี่ย เยอะมากเลยแล้วมีรถอีก ลองสูตรแรกก่อน นะผสมกะทินะ กว่าจะผสมอาหารเสร็จโอ้นานเลยครับ ใส่กะทิมันเละ ใช้ตะกร้อไตครับวันนี้ตะกร้อไตหมดเลย เดี๋ยวผมใส่ไปแล้ว3 หลังนู่นแล้ว อีก2 หลังนะผมลองใส่นี่ด้วยครับ ไส้เดือนไส้เดือน เพราะว่ามันอ่างปิดนานปลามันไม่เคยกินอาหารนะครับไม่แน่มันอาจจะกินแบบเป็นกุ้งเป็นไส้เดือนพวกนี้เดี๋ยวผมลองเอาใส่คู่กับเม็ดโฟมนะครับนะลองดู นะครับเสร็จละเตรียมไว้ละ5 คัน กว่าจะผสมอาหารเสร็จ 8:25 น.ครับ ผมสังเกตรอบๆข้างก็ยังเงียบเงียบกันอยู่ไม่มีใครวัด ผมถามลุงมนลุงมนก็บอกว่ายังไม่มีการกระดุกกระดิกอะไรเลยนะครับ อ่ะ เหยื่อแรก ลุย มุมนี้แดดสุดยอดเลยครับ ถ้ามาตกนะ ร้อนแต่เช้าเลยครับ อันนี้ขนาดหน้าหนาวนะครับ ร้อนมาก ร่มยังไม่ได้กางนะครับ ตามมาดูกัน ได้หรือเปล่าวันนี้ <laughs> แต่ไม่แน่ใจไหมนะครับ ว่าจะป่ามหรือเปล่า นี่ครับ ตัวนี้กางร่มครับ กางร่มก่อน ร้อนมาก เตรียมกล้องมาสองตัวครับ สองตัวเผื่อมันกินแบบกล้องอีกตัวไม่ทันได้ตั้งกล้องครับ จะได้เปิดไอ้โกโปรตัวนี้ทันอยู่ จะได้หรือเปล่า ลมมาละ เย็นสบาย นะครับ ผมลองแยกมาทางด้านขวามือสักสองหลัง เพราะว่าไอ้มุมนู้นน่ะมันแคบครับ คันเบ็ดไปอยู่ตรงนู้นก็จริงอะ แต่เหยื่อมันอยู่ตรงเนี้ย ข้างหน้านะครับ เมื่อกี้มาตอดหนึ่งตัวละ สายยาน แล้วหายไปเลย แล้วก็พี่คนข้างๆ เขาได้ปลาตะเพียนสักฝ่ามือหนึ่งตัวครับ ส่วนลุงมนเขาก็มาตอดหนึ่งตัวเหมือนกัน ก็ยังเงียบครับ นั่งตรงโน้นนะ ย้ายก่อน พอดีไอ้ตรงเนี้ยมันมีราวสายสลิงครับ เนี่ย เห็นไหม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ต้องขว้างต้องระวังครับ เกิดถ้าพลาดโอ้โห สายเบ็ดเหนียวด้วยครับ ดึงกว่าจะขาด โอ้ กดหัวไปหน่อยใกล้เลย ลองดู ตอนนี้เวลาผ่านไป 10:30 ครับ สองคันนี้ก็เงียบอยู่ สามหลังก็เงียบ กินครั้งเดียวเหมือนเดิมผมตั้งกล้องสองตัวครับ อกตัวหนึ่งแล้วกันนะตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่ผมปิดกล้องตัวนี้ดีกว่ามันเงียบปุ๊บ ตั้งไปตลอดนี่ว่าเดี๋ยวแบตหมดแน่เนี่ย เดี๋ยวเรามากินจริงๆผมเปิดโปรถ่ายดีกว่า ได้ตัวละ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับว่า ปลามันกินไหม ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเดินทางครับผม ตัวเล็กครับตัวไม่โต ผู้คนก็มาเรื่อยๆอยู่ครับ ก็มาพักผ่อนครับ ได้ก็ดีให้ไม่ได้แล้วไปครับ ว่าช่วงก่อนนะผมทำงานเยอะครับกว่าจะว่างมาตก ในช่อง ไม่มีเลย <laughs> ตกปลา ก็สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างตกปลาทำอาหารกินเที่ยวแล้วก็งานเพลงครับ ยังเงียบอยู่เลย เกือบ 11 โมงแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดีกว่าเดี๋ยวรอสูตรแรกหมดก่อน ประมาณหลายสูตรนะครับ สูตรตอนเช้าไม่กินแต่ผมลองเปลี่ยนสูตรดูครับ ตอนเช้ามันออกจะเปรี้ยวๆครับ เปรี้ยว แล้วลองเอาหอมๆเลยเนี่ย สูตรนี้ครับสีเขียวเลย นะลองเปลี่ยนดู มันจะกินอะไร นะครับ สูตรแรกไม่กินลองสีเขียวครับผม ลองดูว่ามันกินหรือเปล่าหอมเลย ลืมบอกไปค่าเบ็ดอะทางห้วยตึงเฒ่าเขาเก็บครั้งละ20 บาทครับผม ประมาณ5หลังก็100พอดี ว่าไว้บำรุงอ่างครับ มาลองเปลี่ยนกันดู เคี้ยวติดมือเลย หอมใบเตยครับ นุ่มนิ่มอ่ะ พอดีลืมซื้อขนมปังมาครับ เละเลยเนี่ยขว้างแรงไม่ได้ขว้างแรงนี่ลองแตกแน่ครับ เดี๋ยวผมหยอดข้างหน้าดีกว่า พี่ไม่แน่เกิดปลาตะเพียนเข้ามากินนะครับปลาตะเพียนชอบกินน้ำหอมเขียวๆนะครับ หอมเลยหอมฉุยเลย ครับตอนนี้เก็บเที่ยงครับเก็บเที่ยงวันละเหมือนเดิม ทุกอย่างซ้ายขวาเงียบกิ๊บ เงียบทั้งอ่างเลยครับที่ผมสังเกตนะ ถ้ามันมีแต่ผมเงียบคนเดียวก็แบบไปอย่าง น้องข้างของเราก็ไม่ได้ ไม่มีปฏิกิริยาเลย อันนี้ขึ้นหลบมาหลบข้างบนครับข้างบนเย็นหน่อย ตอนเช้าร้อนครับ ร่มเย็นสบาย ถ้าเอาเครื่องดื่มมาด้วยเนี่ยพอดีเลยครับ นี่เดินมาดู ดูมนหน่อย มาด้วยกันสองคน
ก็จะทำนะ ก็ลงกว่า
ลุงมนลุงผมเอง มีก่อนกินก่อน เงียบกิ๊บ
เงียบกริบ
<laughs> เงียบกิ๊บ
พุ่งได้ ลง
โอ้ทางนู้นเขาลงเอา ลงมาแปลกอะ ใช่กะ
สาม
โอ้ว่ายกลางน้ำมาครับนู่นนะ
ได้กำตอน
ลงกับปลาว่าติดต่อไม่รู้นะครับ ก็ดูกันต่อครับ ว่าช่วงบ่ายมันจะกินไหม ก็อย่างตอนนี้ก็ไล่หลายตัวทั้งสองคนนะครับ ผมขยับมาทางด้านซ้ายพอดีน้องเข้ามาผมให้เขานั่งแทนผมแต่ด้านซ้ายประมาณด้านขวาครับตัวนี้ ขยับมานี่กันเอามารวมกัน นะครับฝั่งโน้นขึ้นหนึ่งตัวครับ แต่ตั้งแต่เช้าเนี่ย เป็นตัวที่สาม ปลาตะเพียนครับตัวพอกับข้างๆเขาได้ตอนเช้า 4-5 นิ้วครับ น้องเข้ามา ข้างหน้าข้างๆ4 คัน ตอนนี้ บ่ายโมง บ่ายโมงก็ยัง ไข่ยังไม่แตกครับผมอ่ะผมกับลุงมนไข่ยังไม่แตกเลย มีปฏิกิริยาพอดีน้องก็เห็นผม <laughs> ก็เลยจะกินทานข้าวพอดี เดี๋ยวดูอาการอีกนิด นั่นสายยานครับ ผมติดแล้วแหละ ผมติดแล้วแหละ ติดแล้วครับเดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อน เบาหวิว ตัวเล็กครับ <laughs> ครั้งแรก ไม่ติดเอามาไหม เบรกกินข้าวครับ เที่ยงกว่าแล้ว เที่ยงกว่า แค่หลังย้ายมาแล้วครับ ผัดหมี่ก่อนเพิ่มพลัง เวลาผ่านไปก็เป็นชั่วโมงชั่วโมง เงียบเลยครับ เงียบเลย เนี่ยเลี้ยงนะครับ น้องเขาเงียบ ลุงมนก็ ตกข้างหน้าครับคันเล็ก เงียบเช่นกัน ก็รายงานสถานการณ์ให้ดูนะครับว่าปลากินไหมอะไรยังไง เงียบกันหมด สงสัยคงฟาวเนี่ยผมว่าวันนี้ <laughs> ก็เวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมง เงียบครับเงียบหมดเลย ผมว่าผมคงต้อง เตรียมตัวกลับแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทิ้งเหยื่อเป็นเหยื่อสุดท้ายครับ ก็ในเมื่อมันไม่กินแล้วก็ไม่อยากจะฝืนแล้วเสียเวลาครับ เพราะว่ามันเงียบ เงียบกันหมดเลยอ่ะ ถ้ามันกินบ้างก็ยังพอมีกำลังใจที่จะตกต่ออยู่ อ่ะลอง สุดท้าย ถ้าไม่กินก็เก็บเบ็ดกลับครับ ทางนู้นขึ้นหนึ่งตัวครับ ตัวเล็ก น่ะเห็นไหม ทั้งวันครับเห็นขึ้น4ตัวเองครับ นี่ <laughs> ทั้งกระชังคงได้ตัวเดียวมั้งครับพี่เขาฝั่งนู้น เนี่ย บางคนหลายคนเขาก็เริ่มเก็บของกลับบ้างแล้วครับ
เดี๋ยวหน้าเอากี่ว่า
เอาละผมว่า ถึงเวลาแล้วแหละ ไม่กินนะครับ ผมเก็บเบ็ดดีกว่านี่ทยอยเก็บดีกว่าครับ เก็บ3หลังก่อนครับ ก็ขว้างไว้นานแล้วแต่2หลัง เพิ่งใส่เหยื่อ ฝั่งซ้ายมือ น้องเขาขว้างไปติดครับ ติด 3-4 คันแล้วมั้ง คงมีต่อครับ ติดขาดเลยอ่ะ ขว้างไกลๆนะครับติดเลยเจอต่อ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็จะพาทุกท่านไป ตกแห่งอื่นอีกครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆพาเที่ยวกันว่าแอ่งไหนมันกินไหมอะไรยังไง ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจการเดินทางว่าจะไปตกหรือเปล่าเสียเวลาไหมเนี่ยใกล้ไกล นั่นไง จะกลับแท้ๆติดอีก <laughs> เจอกับตัวเองนะครับ งานเข้าแล้วพี่น้อง มาละมาละ ติดของใครหรือเปล่าไม่รู้ สีเขียว เอ๊ะมันเหมือน สายเขาขาดอยู่หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแกะครับ ข้างๆเขาก็ คันเบ็ดก็ยังนิ่งอยู่นะแล้วมันติดของใครเนี่ย งานงอกแล้ว เก็บ2คันสุดท้าย แล้วโอกาสหน้าเจอผมใหม่ ใน EP หน้าครับ EP นี้ พอก่อนเอาติดนี่แหละ <coughs> คิดว่าติดอีกแล้ว เจอกันใหม่ครับ see you.